เกมโรบอก ไม่ได้เล่นสักพักแล้วฮะ ไม่รู้จะเล่นเป็นหรือเปล่า ปุ่มไหนนะเปิดดาบ เฮ้ยเกมบั๊ก เกมบั๊กวิ่งตอนถือดาบได้ปกติเอาไม่ได้ละ ปกติคือมันจะวิ่งตอนถือดาบไม่ได้ เฮ้ย ดาบล่องหนปะเนี่ย เยสดาบล่องหนว่ะ มาละ สวย พร้อม ไม่ได้เล่นนานไม่รู้จะฆ่าใครได้หรือเปล่า นี่มันอะไรกันน่ะ
ธรรมะกระตุกจิต
โคตรเกรียนเลย
กระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา ผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ฆ่าใช่ โอ้โห
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
โอ้โหมันเตะอ่ะ โนโนโน ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้า อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอาคนนี้เหรอ ใช่เอาคนนี้แหละ สวย เฮ้ย เลือดเดี๋ยวไม่หมดด้วยว่ะ เราเปลี่ยนนะ โอ้ หมุนได้เหมือนในไม้ครับเลย อะไรอะไรก็ นหมดอะ พรุ่งนี้สอบ ใช่พรุ่งนี้สอบ
กระชากใจ ผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตก ไปฝั่งโน้นดีกว่าฝั่งโน้นน่าจะมันน่าดู โอ้ชี Christ เอฟบล็อกไปดิเรียบร้อยเดทไปหนึ่ง
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กับผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
โอ้โห รู้สึก ว่ามันถอยหลังไปดิครับ เฮ้ยเฮ้ย คอมโบ เอ้าคอมโบไม่ติดเฉย จริงวะ <laughs> หลังแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่รู้เด็กกากหรือว่าฟันไม่โดน เมื่อกี้เห็นคือเฉียดหัวไม่ก็โดนหัวนะ แต่ทำไมไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย บร งานเข้าแล้ว โอ้โห แตก โอ้โห
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กับผมอาจารย์แดง ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กับผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าอย่าลิ้นเรียกว่ากระเด้าหี
โอ้ตกเขาตาย <laughs> การตายที่อนาถที่สุดที่เคยเล่นมา นาก็เป็นแน่ไหนกันอะไรเนี่ย
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยชิตไอ้แมงมุมนั่นฆ่ามันก็ตั้งคนที่นั่งเล่นอยู่ ไม่ โอ้โหเหลือแต่แขน มันมีจิตใจไม่ได้มันฆ่ามันก็ตั้งคนที่นั่งเล่นอยู่ เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยนึกถึงคิดอะไรดีๆออกแล้วแหละ ไม่โดนเว้ย <laughs> ไม่โดน มันเล่นอะไรกันด้านบนน่ะเล่นสะโดระฆัง สโนว์แมน โอ้โหโคตรเงียบเลย อ๋อไม่ เอ้าเอ้ย ตายหน้าอนาถพอๆกับตกเขาตายตอน PVP แต่ตอน PVP ตายอนาถกว่าเยอะ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
โอ้เกลียดสองอันน่ะอาจารย์แดงกับไอที่เป็นภาษาไทยอีกอันน่ะ มันเสียงดังเกินอาจารย์แดงไม่ค่อยเท่าไหร่ไออันอีกอันหนึ่งอะเสียงโคตรดังเลยสมองเกือบระเบิด แตก เฮ้ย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 ใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอันนั้นโซลี่จริงเหรอโอ้โหแล้วไอ้นี่เกี่ยวอะไรเนี่ย ไอ้มาคนเมื่อกี้โซลี่แล้วก็พุ่งมาต่อยเลย
ちょっとこっち向いてほら照れないで、もっと上を向かなきゃつまんないじゃない。
ตาย ดาบมาแล้วครับ
きっと私たちそうだ。
เผลอชักดาบออกมาเหมือนประกาศว่าจะสู้อ่ะ โอกาสสงครามเผลอชักดาบปรากฏผิดชีวิตเปลี่ยน เฮ้ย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 ไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อยู่ด้านล่างอีกละ เฮ้ยโดนฟันตายได้ไง เย้ Yeah down here boy yeah เอ้ยเกือบ ฟันไม่โดนอ่ะมันฟันช้าเกินเด้อ โอ้น่าสนใจให้อีกวิธีหนึ่ง ภารกิจคือฆ่าไอ้โง่นะให้ได้เออใครอ่ะ แตก <laughs> ขอโทษขอโทษ ขอโทษ
เฟียวไอ้สัตว์
ไอเนี่ยคนฆ่าคนอื่น
ちょっとこっち向いてほら
sorry ไป
照れないで
อ้าวโดนคนด้านล่างฆ่าทิ้งอีกแล้ว
もっと上を向かなきゃつまんないじゃん。
อะไรเนี่ยคนด้านล่าง
เฟียวไอ้สัตว์ เฟียวไอ้สัตว์
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
เฟียวไอ้สัตว์ เฟียวไอ้สัตว์
คงไม่โดนแบนหรอกมั้ง คงไม่โดนแบนหรอกมั้ง เออตายไปกับที คำนั้นมันเป็นคำที่แย่มากเลยนะรู้ไหมโมนะ เฮ้ยไอคนด้านล่างนี่ ไอคนด้านล่างอีกแล้ว สวย สวยเพื่อน โหบอย ทันจิโร่ไม่ใช้ดาบอ่ะ ทันจิโร่เถื่อนอ่ะ แตก เอ้าโดนเสียบหลังเหรอ Everyone is bullying me. What? Bullying อีหยัง Hello. Are you fine? โอ้ ขอเกมได้ เฮ้ย กระโดดหลบเป๊ะด้วยวะ เอ้ยอะ บล็อกดาบไม่ติด แตก คลิปนี้ลง YouTube ไม่ได้ กะจะถ่ายลง YouTube ไม่ได้
こっち向いてほら照れない。